โดยภายในงานนะครับคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมณสภาธรรมกายล้านนา เมื่อใจของทุกท่านใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วนะครับ ได้เข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าตะวันบนดอยสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรผู้จะทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาบนพื้นที่ห่างไกล โดยครอบครัวศรีสว่างเป็นประธานทอดผ้าป่า ทางด้านนายแพทย์ภานุเมธนะครับและคุณจินดามณีศรีสว่างนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าครับ หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัยโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรินทร์จิรานิรามัยเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรมงคลกัลยาณมิตรปิ่นเงินสุเสนาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตพระไตรอาศัยนะครับแด่พระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายทุนการศึกษาสนับสนุนโครงการตะวันบนดอยโดยมีกัลยาณมิตรกุณธิดาดาวนภาสิริ กัลยาณมิตรชนิพรฮักเป็นผู้แทนนำกล่าวครับ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับคือกัลยาณมิตรสิทธิโชคกัลยาณมิตรชัชชุดาพนายังกูลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย หลังจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้ถวายดอกไม้และเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยพานรัตนบุปผา ส่วนสาธุชนก็ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ครับเพื่อร่วมทำบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา และรับชมสื่อวิดีทัศน์การทำหน้าที่ของบุคลากรจากโครงการตะวันบนดอย ในโอกาสนี้พระอาจารย์กล้าธรรม ได้เมตตานะครับให้โอวาทและก็อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกๆท่านที่ได้ร่วมกันสนับสนุนในทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนคนเก่งและดีที่จะทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาบนพื้นที่ห่างไกลและบนดอยสูงให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หลังจากนั้นครับผู้มีบุญก็ได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ เพื่อจะได้สั่งสมบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนาครับ